สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศเย็นค่ะพี่น้อง บ่ได้เอาถุงมือมา ตอนนี้ก็มาเอา อ่า ยาให้พ่อบ้านเนาะจ้ะนี่ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยค่ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเลาะแป๊บหนึ่งก่อนเข้าบ้านนะจ๊ะ เดี๋ยวไปเอายาก่อนนะจ๊ะ มาร้านยาครั้งแรกให้แฟนเนาะค่ะ ยาหลายมากเลยค่ะนี่ หลังจากเข้าไปมาแล้วเนาะจ๊ะพี่น้อง ได้ ถุงบักใหญ่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านว่ามีหลายส่ำใดเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไปหาเลาะก่อนเข้าบ้านนะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้แมวกลับไปเอายาให้สานะคะพี่น้อง เออ พ่อบ้านบ่สบายนะจ๊ะ มื้อนี้กลับไปเอายาแบบถุงยาเยอะมากค่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิพามาแอบเบิ่งถุงยานางนะคะว่าหลายปานใดเนาะค่ะพี่น้อง คือนางมีโรคประจำตัวแล้วก็มาเพิ่มกับการปวดหลังนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปหาหม้องนั่งแล้วก็มาเบิ่งยาของนางเนาะจ๊ะ มื้อนี้แมวก็มาหลังอำเภอเนาะค่ะ เสียง อ่า ระฆังเมื่อกี้นะบอกเวลานะคะว่า สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วจ้า ทุกชั่วโมงเขาก็สิดังง่างๆจั่งซี้นะจ้า เดี๋ยวหาหม้องนั่งก่อนค่ะ ตอนนี้ก็อากาศอึมครึมแต่ก็มีแสงรำไรจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวไปหาหม้องนั่งกันแป๊บนึงนะจ้า มื้อนี้ก็ปั่นจักรยานมาข้างคลองนะจ๊ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีค่ะ แต่ก็ลม ลมเย็นมืออยู่ค่ะนี่ เย็นมืออยู่บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง อ่า แม่น้ำที่ล้อมรอบ อ่า เมืองเวสโลนะคะพี่น้อง น้ำกำลังไหลเอื่อย สงสัยแบบว่าน้ำแข็งที่อยู่ในน้ำ น้ำกำลังสิละลายนะคะ น้ำแข็งกำลังละลายนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งสะพานตรงนี้นะคะ สวยงามค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ข้างสะพานแล้วนะคะพี่น้อง นี่เขาเจ้าก็ พวก อ่า ที่เพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นก็สิเอาหมามาย่างนะคะ เห็นบ่ ตรงสะพานนี่ก็สิไหลเอื่อยตรงนั้นเป็นที่ชักลอกน้ำเข้าทางการเกษตรนะคะ อันดำดำเส้นยาวๆ อืม ไปใกล้บ่ได้นะคะ ย้านตกจ้า มันไหลน้ำ น้ำปิ่ม น้ำหลายมากเลยค่ะ อันนี้แมวอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ สวยงาม ใต้ต้นไม้ใหญ่เลย เขาเจ้าก็มาแล่นออกกำลังกายหลายจ้ะพี่น้อง ดูแสง ดูแสงพระอาทิตย์ โอ้ย หน้าดำ หน้าดำคล้ำเครียด เดี๋ยวสิพาเบิ่งยาของพ่อบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง แอบเบิ่งยาพ่อบ้านก่อน อันนี้สำหรับปวด อันนี้สำหรับปวดหลังของนางนะจ๊ะนี่ นอกนั้นก็เป็นยา อันนี้เป็นยาประจำตัวของนาง อันนี้ก็ยาที่แมวเอง อันนี้เป็นยาที่รุนแรงนะจ๊ะอันนี้ เพราะว่ามันสิมีแบบเกี่ยวกับ อ่า มอร์ฟีนอยู่ข้างในนะคะ เพราะว่าเฮ็ดให้หายปวดฉับพลันนะคะ แต่ใช้บ่อยบ่ได้นะคะตัวนี้ เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เราติด เหมือนติดสารเสพติดนั่นแหละ เป็นการบรรเทาอาการปวดขั้นรุนแรง นี่คือกันจ้ะ อันนี้ยาประจำตัวของเรา เป็นไดพี่น้อง กระเป๋านี่ ถ้าบ่เอากระเป๋ามาเนี่ย ไม่ได้เลยนะนี่ <laughs> ถุงใหญ่ส่ำใด โอ้ย พี่น้อง ถ้าบ่มีโรคมีภัยก็เป็นลาภอันประเสริฐจ้ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ รักษาสุขภาพกันซุคนเด้อจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าก็ย่างหลายหลาย เห็นไหม กลางสะพานเลยจ้ะ โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวพากลับบ้านก่อนจ้ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวก่อนเนาะจ้ะ จั่งพ้อกันใหม่นะจ้ะ บ๊ายบายจ้า เพื่อนๆ เดี๋ยวแมวสิให้เบิ่งอิหยังเนาะค่ะ อันนี้ต้นใหญ่ๆนี่น่าจะหลายปีแล้วจ้ะ <laughs> คนก็ย่างหลายหลายค่ะพี่น้อง เมื่อใจเบิ่งต้นนะคะ เขาเอิ้นอีหยังบ้านบ้านเฮาอันสะเดาฝรั่งเนาะบ่ทันมีอั่นบ่ทันได้มีอ่าใบอยู่จ้ะ นี่ต้นสะเดาฝรั่ง ต้นใหญ่แรงค่ะพี่น้องพู้นน่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งอันหนึ่งเด้อ เห็ดเล็บม้าเห็ดเกือกม้านะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งใหญ่คักโพดโพดูดิบ่แม่นน้อยๆเดะมาเบิ่งเทียบกับมือแมวเด้อ ดู อันนี้เบิ่งใหญ่บ่ข้างบนก็มีเบิ่งเด้ใหญ่แรงพู้นน่ะโพดโพอันนี้น้อยๆอันนี้น้อยๆต้นเฒ่าแล้วพู้นอยู่ยอดๆก็มี อันตรายเด้อจ้ะเกาไก่อยู่ข้างล่างก็มีสงสัยเด็กน้อยทุบถิ้มนี่เห็นบ่อันนี้มีต้นน้อยๆอยู่ อันนี้น้อยอยู่สงสัยเขาแก่แล้วแต่อันข้างบนน่ะพี่น้องพู้นอันข้างบนแฮ่งใหญ่ขึ้นพู้นอื้อสะออนเนาะ